เอากันนะเฮ็ดไปอยู่
ค่ะ เอา สวัสดีคุณพ่อค่ะ
มันส้นก้นอยู่มันส้นก้นอยู่
มื้อนี้สูตรล่างบ่พ่อ
ล่างกับสามตัวพ่อวันนี้ มาถึงก็นั่งเก่งเลยนะพ่อนะ
ผู้ใด
หึ
คิดว่าผู้ใดสิตาดีวะ
ตาดียังไงพ่อ
อันสมมุติว่าสิให้เบิ่ง เลขมัน งวดนี้มันมี 589
5 589
มันออก69มันออก96
ครับ
ตัวนี้มี780เนี่ยตัวคู่มันจับไว้
นี่แหละครับ บนล่างใช่ไหมพ่อ
เลขบนเลขบนเลขบน
บน 47 48 40 42
โอ้นี่คือบนวันนี้มาล่างได้พ่อนัดล่างได้วันนี้
ล่างนี่มันเป็นหาแต่ว่าเลขมันอยู่นี่มันมีหาอยู่นี่มันจะเป็นหาอีหยังบุ เลขอยู่นี่มันจะติดล่างถึงนึงอยู่แล้วเนี่ยมันเคยติดอยู่แล้วมัน1 1 1 5 1 3 5จ้ะมันเลยออก6 1 1จ้ะ
อืม
อันนี้ 157
ตัวนี้มันมี 157เนี่ย มันจะว่ามันจะเป็นเลขหาอยู่แล้วนะแต่ว่าตัวหามันจะไปอยู่กับตัวไหนจะนี่
ครับ
มันนั่งจอบนั่งซ่อมอยู่เนี่ยแต่ว่าเลขบนมันไม่มีปัญหาดอกมันติดอยู่แล้ว
อืม
เลขอยู่นี่ติดบนแน่นอนตัวคูณอยู่นี่
ครับ
ติดแน่ๆเลขว่าพลาด
อืม
อันเลขอยู่นี่มันมี358 3ตัว มันออก78นี่เลข7นี่ ตัวนี้มันมี678ตัวนี้มันออก46อยู่3ตัวอยู่นี่
อืม
สี่โอสี่สี่แจงให้เบิ่ง
ครับผม
ตัวนี้มันมี236ตัวนี้มันออก56 3ตัวนี่ เนาะ
ครับ
ตัวนี้มี589ตัวนี้มันได้ออก65 3ตัว
โอ้เข้ามาตลอดเลยตัวนี้
ที่เบิ้งไปเรื่อย
ครับผม
ตัวนี้มีหายัง568 ตัวนี้มันออก52กับ50
เออ โอ้
ตัวนี้มันมี358มันเลยออกตัวนี้มันเลยออก58เวลามันออก24บุญ2426ตัวนี้มันมีตัวนี้มันมี6 7ยังบุมันบ่เห็นหู 74 นี่ตัวมันออกนี่มันเลยบ่ออก46นี่มันมี3ตัวอยู่นี่
579 57
ครับ
ตัวนี้ก็มาออก9ยังนี่92 2678มันออก92
ครับ
นะ
งวดนี้เด้อพ่องวดนี้มีบ่
งวดนี้มันมีศูนย์เลขอยู่ท้ายหมู่
มันมีศูนย์หยังแน่
แต่ว่ามันสิอยู่ท้ายบ่แต่ว่าเจ้าบ่ได้แบบกลับเอาเด้อ เอาไปแล้ว
อืม
ขับเอาเองเลขอยู่นี่4คู่
ตัวใดล่ะพ่อ
เขียนเอา
ตัวไหนพ่อ
มันมี47 48 40 49 42มี4คู่งวดนี้
บนหรือล่างพ่อ
เลขบนเลขล่างมันเป็นหาอยู่แต่ว่า จับคูณบ่ได้ถือ บ้านมันบ่มีเวลามื้อก็สิว่าเมาแน่บ้านหมู่ก็บ่ซัวเดี๋ยวนี้บ่จักความเฮ็ดบัดเล่นบางมื้อ
อืมแล้วสามตัวละพ่อทีนี้
แต่ว่า เลขสามตัวนี่มันบ่มีตัวคู่จับมันบ่แม่นเลขกันนั่นดอกมันบ่แม่นเลขศูนย์กับเลขหนึ่งเด้
ตัวไหนนะครับ
เลขศูนย์กับเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนี่
เลขเก้ามาบ่พ่อ
มันบ่แม่นดอก
หกเด้พ่อ
เลขเก้าบ่แม่น
หกแม่นบ่
มันแม่นหกอยู่วะ มันสิบ่ดับแนวมันน่ะวะ
อืม
หกรับแนวเลยติวันนี้
มันสิบ่ดับแนวมันน่ะมันสิไปอยู่กับหาก็ได้ดิ
เขาคือดังเก้าซั่นนะ
โอ้ยเสื้อมันดังเลยเลขเก้าดังมาแต่ชิมเลย ผู้ใดได้มาเลย
มันมาเฮ็ดจั่งใด
สามตัวสามตัวมีตัวไหนบ้างครับพ่อ
สามตัวนี่มันมี47 48 40 42
ไม่ เลขสามตัวครับ
เลขสามตัวบ่รู้ที่หลักร้อยมันบ่ให้ครบจักเที่ยบ่คือว่าเฮาบ่ได้มั่นใจว่าเลขหลักร้อยมัน
โอ้ เอาของพ่อไม่มีหลักร้อยเหรอครับพ่อ
บ่รู้ที่หลักร้อยเอาแต่สองตัวยังจับพิรุธมันบ่ถูกอยู่
อืมสองตัวน่ะ
แต่ว่าจะจับตัวเดียวนี่ที่ขวาโทษที่เลยนี่
อืม
อืมตัวใดตัวเดียว
จับตัวเดียวนี่มันบ่หนีดอกเลข
ตัวใดค่ะ
จับเลขสี่แล้วเลขมันนี่
วิ่งสี่บ่พ่อ
เขียนเอา ถ้าบ่มักตัวคู่มันก็หาตัวจับ
มีสี่หยังล่ะพ่อ
เลขมันมี47 48ก็ให้พ่อให้ไป40 42ธรรมดาเลขมันจะออก40เลขมัน เพราะว่าสองตัวอยู่ท้ายหมู่นี่มันบ่เคยหนีจักเทื่อนี่
บนหรือล่าง
อืม
เลขบน เลขล่างมันอาจจะเป็น6หรือที่เป็น5แบบนี้มันบ่แม่น6หรอกคือว่าให้ได้บุ
อืม เลขล่างมันวิ่งตัวใดพ่อ
เลขวิ่งล่างเลข5เนี่ย
ล่างวิ่งห้า
วิ่ง5
หาบนวิ่งสี่
ล่างวิ่งห้านะพ่อเนาะ
มีหาหยังแน่พ่อ
หูมันสิเป็น7ซะแต่ว่าเลขอยู่นี่มันติดล่างอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเลขล่างมันติดอยู่แล้ว
บ่ มีหากับเจ็ดบ่
แต่ว่าเลขมันมี153นี่นะแต่ว่าหูที่ออก
จับคู่มีไหมพ่อล่างจับคู่มีไหมครับ
หาที่ เลขล่าง จับคู่ว่าเนี่ยจับคู่นี่จับแต่บนไว้ซื่อเพราะว่าหมู่มันบ่หนีจากเที่ยจังซี่นะ
อืม เออ
สถิติมันเฮาเลยบ่จับพิรุธมันบ่ได้
ล่าง ล่างมีตัวใดแน่ล่ะ
เลขมันมีอยู่นี่เฮาตัดทิ่มแล้วนี่คิดว่าเลขมันสิเป็น5เดี๋ยวนี้
จับให้เบิ่งแหน่
ห้าอย่างพ่อ
หาหยังพ่อ
คือมันสิเป็น50คือมันเคยบอกก็บ่จักเด้
50 52นี่บ่
เออ 50 52นี่ได้เขียนไปได้เลขเพราะว่าเลขมันสิเป็นลักษณะนี้คือเก่า
ล่างใช่ไหมพ่อ
เลขมันบ่นี่ว่าสมมุติว่าเลขมันว่าจังซี่มันออกตัวเก่าบนล่างจังซี่มันจับพิรุธมันบ่ถือง่ายแบบนี้เด้
ครับ
เห็นบ่
มือเขากล้องค่อย
มื้อเดียวก็ออก646 696อยู่จังซี่77แล้วก็78อยู่จังซี่นะ
อ
จักมันสิไปื
ม
ตรงกันข้ามตัวนี้แต่ว่าเลข4นี่มันบ่หนีหรอกนี่จังได๋มันก็บ่หนี
มั่นใจมั่นใจสี่เลยบอกพ่อ
โอ้ยเลขมันนี่4 4 4มากกะ
ถ้าสี่ไม่มาแล้วพ่อ
อืม
โอ้ยส่วนรถ
ฮะ
ขี่รถ10ล้อมาเหยียบรถ
เหยียบยังแล้วพ่อ
โอ
ผู้ใดจะก้ล้าขี่มาเหยียบนำกันวะมีผู้ใดตัวเด่นให้ผู้ใดมีตัวท้าให้เอามาใส่กัน
ล่างนี่มีตัวใดก่อมีสองหางบ่
แต่ว่าล่างนี่คิดว่ามันสิเป็นเลข5เดี๋ยวนี้
หางหยังแน่
จับ ขึ้นมาเลข52นี่อยู่ล่างเลย
หาสองตัวเดียว
52 5 50เป็นจังซี่แหละ
ฮะ อ๋อ
ห้าลังเทียมันสิเบิ่นไปคือแบบมันเป็นหมู่หนึ่งนี่นะ
55 บ่
เบิ่นอยู่บ่เนี่ยเบิ่น
มันสิเบิ้ลบ่งวดนี้
บ่เบิ่นหรอก บ่เบิ่นหรอกเนี่ยบ่เบิ่น
50กับ52ใช่ไหมครับพ่อ
อันลูกเต้ามาเบิ่งนี่เด้อพอสิเอาอยู่ฟังเด้อต้องขอสิทำนี่เด้อสิชี้แจงให้ฟัง
ค่ะ
ครับ
เฮาสิบ่ได้จับหลายตัวดอกเลขตัวนี้นี่บ่มีที่จับอยู่ เลขงวดที่ว่ามันออกกัน64นี่มันมี246มันสิติดบนตัวนึงด้วยแหละแล้วแต่มันสิเป็นจังไดเขาสิมีวิธีจับเอาเอง งวดนี้มันมี469แต่ว่าตัด9กับ6ออกเหลือ4ตัวเดียว
เอาพ่อก็เลย
มี
เออ
ว่าเด่นสี่
สี่มีหกมีเก้าบนบ่
เออ เอาเออนี่ละเลขบน สามตัวนี่มันสิหลุดมือบ่ได้ดอกเพราะว่าเลขมันเคยเป็นจังซี่ งวดนี้มันมี457อยู่นี่มันออก77กับ78สามตัว
สามตัว4 5 7มานำกันบ่นี่
เออ มันออก77กับ 78เออ
อืม
มันบ่มาดอกเพราะว่าเลขตั้งตัวที่ไทยตัวที่หาหน่วยแล้วก็หาตัวนี้ มันบ่ถือมันก็เป็นไปว่าได้เด้
คือแต่เก่านี่บ่พลาดหรอกไป
เออเพราะว่าเลขห้าตัวนี่มันติดไว้แล้วนะนี่ห้าตัวนี่มันติดบนตัวนึงไว้แล้วนะถ้าเฮาสิจับเบิดนี่มันก็บ่ถือเด้บ่จับที่ห้า 4 7 4 8 4 0มีอยู่นี่สี่คู่นึง แต่ว่าเลข4กับ5นี่มันบ่ออกกันดอกเลขตัวใดมันก็บ่มามันกันอยู่แล้ว
พ่อมั่นใจตัวใด
บ่ได้เลข40
40
40
40
เออ
40 5 เด้
ก็ ว่าเลขห้านี่ถ้ามันเป็นถ้ามันเบิ่นไปถ้ามันออกศูนย์อยู่แล้วมันอาจจะเป็นอยู่เฮิงก็ได้เลขศูนย์นะ มันอาจจะเป็นขึ้นบนหนึ่งมันเคยเป็นบ่เท่านะเจ็ดแล้วเจ็ดอีกนะหกแล้วหกอีกมันจะเปลี่ยนเกี่ยวเข้าไปบ่เท่ามันจะเสียเปรียบมัน เพราะว่าเบิ่งสถิติแล้วเนี่ยมันสิเป็นลักษณะนี้
อืม
พอเฮาก็ต้องสนใจแบบนี้นำ
40มาจักเปอร์เซ็นต์พ่อ
เลข40นี่เลขศูนย์นี่คิดว่าเลขศูนย์นี่เก่งไปนำเลขในรอบสัปดาห์นี่เลขส่วนมากเลขจุ่มซึ่งนี่มันสิเป็นหลักสิบมาเบิดมันก็เป็นหลักสิบอยู่คือกันแล้วมันออกเก้ามันก็เป็นหลักสิบไปคือกัน แต่ว่าเลขสามตัวนี่มันติดทุกงวดจังซี่ เอามาให้เบิ่งเขียนไว้ แต่ว่าต่อไปนี่ก็สิมันหลายงวดแล้วก็สิตั้งไว้
ค่ะ
ตั้งไว้เรื่อยๆซุมนี้ก็เอาไปทิ่มตะวัน